ตัวอย่าง การรับมรดกแทนที่ และการตัดกันของทายาท ราม มีลูกชื่อสีดา สีดาแต่งงานมีลูก ชื่อกระหร่อง ซึ่งกระหร่องก็คือหลานของราม รามมีพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ซึ่งเป็นทายาทลำดับสี่กับพิเภกและลักษณ์ ต่อมาสีดาซึ่งเป็นลูกของรามถึงแก่ความตายก่อนเจ้ามรดก หลังจากนั้นรามซึ่งเป็นเจ้ามรดกถึงแก่ความตาย มีมรดก2 ล้านบาทจงแบ่งมรดก หลานคือกะหล่องจะเป็นผู้รับมรดกแทนที่สีดา ซึ่งเป็นทายาทลำดับก่อนและตายก่อนเจ้ามรดก ดังนั้นทายาทในลำดับถัดลงไปไม่มีสิทธิในทรัพย์มรดกของรามเลย ทายาทลำดับสี่คือพิเภกกับลักษณ์จะถูกตัดออกไป เหลือกะหร่องซึ่งรับมรดกแทนที่สีดา ได้รับมรดก2 ล้านบาทแต่เพียงคนเดียว